สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง numbers ซึ่งเรื่อง numbers นะคะ เราก็จะได้เรียนตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับป .สอง เนี่ยเราก็จะเรียนเจาะลึกขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องการนับการออกเสียงนะคะ ซึ่งนักเรียนหลายคนก็ยังออกเสียงผิด อย่างเช่นอ่าอย่างเลข สิบห้า นะคะ นักเรียนจะชอบอ่านเป็น fifteen ใช่ไหมคะ แต่ว่าตามจริงแล้วเลข สิบห้า ต้องอ่านเป็น fifteen นะคะ ซึ่งมีหลายคนยังอ่านผิดนะคะ ครูก็หวังว่าถ้านักเรียนเรียนบทนี้ไปในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถอ่านออกได้ถูกต้องและสามารถเขียนได้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะอาสำหรับเดี๋ยวตอนนี้เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ดอกไม้สวยมากโอเค บ๊ายบาย อ่ะมาค่ะ เรามาเริ่มในบทเรียนที่ สิบสาม นะคะ Numbers ก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบ นะคะ one to twenty นะคะ อ่านนักเรียนเริ่มนำสู่การเรียนนะคะ เขาก็จะให้เราเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขนะ อ่า เขามีให้เป็นบางบางคำแล้วนะคะ ส่วนบางคำเราก็ต้องเติมเองนะคะ อย่างคำแรก one one ที่แปลว่าหนึ่ง ซึ่งเขามีให้อยู่แล้วนะคะ one แล้วก็ต้อง two นะคะ T W O two สอง อ่ะ ต่อมาเลยนะคะ ก็เป็น T H R W E three สาม แล้วเขาก็มีคำว่า four สี่มาให้เราแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็นคำว่า five นะคะ F I V E five ห้า อ่า มี six seven แล้วก็คำว่า eight E I G H T eight แปดนะคะ มี nine เก้ามาให้แล้วก็ T E N ten สิบนะคะ ต่อไปเขามีคำว่า เอ้ยมีแค่มาให้ตัว e เราเติมคำว่าต้องเติมคำว่า eleven นะคะ อ่า L E V E N ต่อไป twelve twelve eleven สิบเอ็ด twelve สิบสอง แล้วก็เป็นคำว่า thirteen นะคะ thirteen ก็คือ T แล้วก็ H I R T double E N thirteen สิบสาม แล้วก็ fourteen สิบสี่ นะคะ มี F มาให้เราเติม O U R T double E N fourteen สิบสี่ fifteen สิบห้า แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ sixteen อ่า มี S มาให้เราแล้วเราเติม I X T double E N sixteen สิบหก seventeen สิบเจ็ด นะคะ มี S มาให้เราเติม E V E N T double E N seventeen สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ eighteen มี E มาให้เราเติม I G H T double E N eighteen สิบแปด มี nineteen สิบเก้า แล้วก็ twenty ยี่สิบ นะคะ มีตัว T มาให้เราเติม W E N T Y อ่า นี่นะคะ โอเค เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าต่อไป หน้าที่ เก้าสิบหก นะคะ อันนี้เป็นประโยคสนทนานะคะ เขาบอกว่า Let's count one to five เขาบอกว่าให้เริ่มนับเลขหนึ่งถึงห้า อ่ะ ทีนี้ คนนี้เขาก็นับ one two three four and five ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า นะคะ ต่อมาคุณครูบอกว่า please count one to ten ครูบอกว่ากรุณานับ count แปลว่านับนะนะคะนักเรียน นับ หนึ่งถึงสิบ อ่ะ เด็กเขาก็นับเลย one two three four five six seven eight nine and ten เขาก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ นะคะ อันนี้ต่อมาครูเขาก็สอนเสริมนะ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ ก็มี eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty นักเรียนต้องอย่าลืมนะคำนี้ สิบห้า เราไม่อ่าน fifteen นะคะ เราอ่าน fif นะคะ fif fifteen fifteen นะคะ นักเรียนต้องจำไว้นะ อ่ะ ต่อไปหน้า เก้าสิบเจ็ด หน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ ก็อันนี้ให้เรียนฝึกพูดนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ เดี๋ยวครูจะอ่านทวนให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ eleven สิบเอ็ด twelve สิบสอง thirteen สิบสาม fourteen สิบสี่ fifteen สิบห้า sixteen สิบหก seventeen สิบเจ็ด eighteen สิบแปด nineteen สิบเก้า twenty ยี่สิบ นะคะ นักเรียนลองไปฝึกพูดดู บางคนอาจจะได้แล้ว แต่ว่ายังไม่คล่องก็ไปฝึกท่องให้คล่องๆนะคะ ฝึกแล้วก็ฝึกเขียนด้วย เพราะบางคนก็ยังเขียนเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ไม่เป็นเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาหน้า เก้าสิบแปด นะคะ เก้าสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างตรง Fun with the Alphabet ก็คือหมวดคำศัพท์ นี้ก็จะเป็นตัว M นะคะ M มีอะไรมั่งคะ Monkey ลิงนะคะ Milk นม Mother แม่ แล้วก็หมวดตัว N Nose จมูก Neck คอ Nurse นางพยาบาลนะคะ ต่อไปหน้า เก้าสิบเก้า อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมแล้วนะคะ อันนี้กิจกรรมเขาบอกว่าโยงเส้นตัวเลขกับคำศัพท์นะคะ ให้ถูกต้อง อ่า นักเรียนมาดูเลขหนึ่ง หนึ่งก็โยนไปหา one อ่า two three four five six seven eight nine ten นี่ง่ายๆเลยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าข้อสองนะ เขาบอกนับจำนวนและเขียนคำศัพท์ บอกจำนวนให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูจะนับแล้วก็ไปเขียนตรงข้างหลังนะ one two three four five นะคะ five F I V E มี ห้า ตัว อ่ะ ต่อมาเตียงนอน one two three four F O U R four สี่ ต่อไปมีลิงกี่ตัว one two three four five six มีลิง หก ตัวนะคะ S I X ต่อไปมีพระราชากี่คน one two three four five six seven eight มีพระราชา แปด คนนะคะ E I G H T eight แปด อ่ะ ต่อมาข้อ สาม นะคะ เขาบอกว่า เขียนคำศัพท์บอกจำนวนตามที่กำหนด ก็คือเขามีตัวเลขมาให้นะคะ แต่เราต้องเขียนเป็นคำศัพท์ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยข้อหนึ่ง เลขแปดนะคะ เลขแปด E I G H T X แปด ต่อไปข้อสองคือเลขสิบสอง ฉะนั้นเขียนคำว่า twelve T W E L V E twelve สิบสอง ต่อไปข้อสาม สิบสี่นะคะ ไม่นักเรียนขอโทษครูว่าฮัตชิว สิบสี่นะคะ fourteen F O U R T W E N fourteen สิบสี่ ต่อไปข้อสี่เลขสิบสามก็เป็นคำว่า thirteen T H I R T W E N thirteen สิบสี่ เอ้ย thirteen สิบสาม โทษทีนักเรียน ฮัตชิวไปแล้วเออเลย ต่อไปข้อห้า two สอง T W O two สอง ต่อไปข้อหก สิบเก้า nineteen นะคะ N I N E T W E N nineteen สิบเก้า ต่อไปข้อเจ็ด เลขเก้าก็คือ nine N I N E nine เก้า ต่อไปข้อสิบแปดนะคะ ไอ้ข้อแปด <laughs> ครูตาไหลละ ข้อแปด เลขที่ เอ่อ เลขสิบห้าก็คือ fifteen นะคะ F I F T W E N fifteen สิบห้า นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูตั้งสติก่อน <laughs> ฮัตชิวไปแล้วแบบว่า หลงไปสองข้อ <laughs> อ่ะนักเรียนเสร็จยัง เสร็จแล้วครูขออนุญาตเปิดหน้าที่ หนึ่งร้อยเรามาเลขสามหลักแล้วนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยแล้ว มา อันนี้ก็จะเป็นเติมคำศัพท์ นะคะ ให้ถูกต้องให้เขียนคำศัพท์ เหมือนกับไอ้นี่เลยอะกิจกรรมนำสู่การเรียน หน้าแรกที่เราเรียนเลยอะ ใช่ไหม อ่ะ เติมคำศัพท์นี้ก็ไล่ไปเดี๋ยวครูหาจุดสตาร์ทก่อน จุดสตาร์ทนะคะจะอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้จุดสตาร์ท จุดสตาร์ทจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย จุดสตาร์ทเราต้องเริ่มที่เลขอ่า one หนึ่งนะคะ O N E one หนึ่งอ่ะ มี two ให้แล้วเราก็ไป three สาม T H R double E three สาม มี four สี่ให้แล้ว มี five ห้าให้แล้ว เราก็มาเติม S I X six หก ต่อมามี seven เจ็ดให้แล้ว เราก็ต้องเป็น eight แปด E I G H T eight แปด เสร็จแล้วนะคะก็มาเป็น eight แปด แล้วก็ nine เก้า N I N E nine เก้า อ่ะ ten สิบมีให้แล้ว eleven สิบเอ็ดมีให้แล้ว ต่อไป twelve สิบสองนะคะ T W E L V E twelve สิบสอง สิบสอง แล้วก็เป็น สิบสาม thirteen นะคะ T H I R T E E N thirteen สิบสาม fourteen มีแล้ว แล้วก็เป็น fifteen สิบห้าอ่ะ F I F T E E N fifteen สิบห้า sixteen สิบหกมีแล้ว seventeen สิบเจ็ดมีแล้ว ต่อไปก็เป็น eighteen สิบแปด E I G H T E E N eighteen สิบแปด nineteen สิบเก้า แล้วก็ twenty T W E N T Y อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ต่อมา เขาบอกว่าเติมตัวเลขลงในกรอบและเขียนคำศัพท์ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้มันเหมือนเป็นการให้เราหาจำนวนที่เป็นเป็นตัวเลขเนี่ย อ่า ที่ถูกต้องที่มันมันบวกหรือลบหรือคูณแล้วมันมีผลลัพธ์ออกมา เราต้องหาเป็นตัวเลขไหน แล้วพอเสร็จแล้วเราได้ตัวเลขนั้น เราก็เอาเขียนมาเป็นคำศัพท์ในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะ อ่ะ มาดูข้อหนึ่ง อะไรคูณสี่เราได้แปดคะ อะไรคูณสี่ได้แปด สองนะคะ สองคูณสี่ได้แปด อ่ะ ฉะนั้นสองภาษาอังกฤษก็คือ T W O two สองนะคะ ต่อมาข้อสอง หกบวกอะไรได้สิบสาม อ่ะ หกบวกอะไรได้สิบสาม ติ๊กตอก ติ๊กตอก เจ็ดนะคะ หกบวกเจ็ดได้สิบสาม เลขเจ็ดภาษาอังกฤษ อ่า คำศัพท์ก็คือ seven S E V E N นะคะ ต่อไปข้อสาม สิบสองลบเก้า เป็นเท่าไหร่คะ สิบสองลบเก้าเหลือสามนะคะ เหลือสาม อ่า สามภาษาอังกฤษ T H R W E three สาม ต่อไปข้อสิบสี่ สิบเจ็ดลบอะไรเหลือเก้า สิบเจ็ดลบอะไรเหลือเก้า ติ๊กตอก ติ๊กตอก แปดนะคะ สิบเจ็ดลบแปดก็เหลือเก้า ฉะนั้นแปดภาษาอังกฤษก็คือ E I G H T X แปดนะคะ ต่อไปสองคูณห้าได้เท่าไหร่ สองคูณห้าก็เป็นสิบนะคะ อ่ะ T E N ten สิบ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อหก อะไรบวกกับเจ็ดแล้วได้สิบเอ็ดคะ ต้องเป็นสี่นะคะ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด ฉะนั้นสี่ภาษาอังกฤษก็คือ F O U R four สี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สัปดาห์นี้ไม่งงกันใช่ไหม ตัวเลขง่ายๆ เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวอาทิตย์นี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย